ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญห้าบาทนะครับนิกเกิลนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว กลับด้านกันทั้งนิดหนึ่งนะครับบอกปีพศไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกระสานนะครับโลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับเคลือบไส้ทองแดงนะครับราคาห้าบาทนะครับตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกนะครับมีเฟืองหยาบนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนะครับตามสคริปต์ไปก่อนเรื่อยๆนะครับอ่านี่ครับมีเฟืองหยาบนะครับเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ครับตรงจุดนี้นะครับคือเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับระหว่างตรง มุม ขวามามุมซ้ายอย่างนี้นะครับ เส้นผ่าจุดศูนย์กลางในลักษณะนี้ครับยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ ครับมาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับตรงกลางนะครับเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพักทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับภูติตาภรณ์สนองพระองค์ขลุ่ยนะครับ บริเวณขอบเหรียญนะครับด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับก็ เนี่ยครับลักษณะด้านในนะครับ เป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูป เก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงเหรียญนะครับขอบเหรียญด้านขวานะครับ ขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลนะครับก็ตรงมุมนี้นะครับ อดุลยเดชนะครับ ครับด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับก็จะอยู่ลักษณะตรงมุมด้านข้างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เปลี่ยนด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังตรงกลางเหรียญนะครับมี รูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับก็คือตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงกลางด้านนี้นะครับ บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมก็คล้ายๆกันนะครับ มีลักษณะ ขอบ ในนะครับ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนนะครับมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ นี่ครับตรงจุดนี้นะครับ และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็จะอยู่ต่อกันมานะครับอยู่ด้านหลังนี่นะครับ เบื้องล่างนะครับมีเลขบอกราคาว่าห้าบาทไทยนะครับ ครับก็ เนี่ยครับห้าบาทไทย และห้าบาทอาราบิกนะครับมีคำว่าบาทขั้น ตรงระหว่างกลางนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในวันที่ ประกาศใช้นะครับเป็นวันที่เท่าไหร่วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่หนึ่งนะครับเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ จำนวนการผลิต สี่สิบเอ็ดล้านนะครับห้าแสนสามพันเหรียญนะครับถือว่า น้อยมากๆนะครับ รอบนี้นะครับของปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดเนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู ว่า ราคาเหรียญ หน้าเหรียญบอกว่าห้าบาทนะครับราคาเหรียญตามเพจนะครับ ที่ขายกันอยู่นะครับก็อยู่ที่ เก้าสิบห้าบาทนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับอันนี้คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ดนะครับก็ฝากกดกระดิ่งให้หนุน Channel นะครับสวัสดีครับ